สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับที่เห็นอยู่ครับคือปั๊มสระว่ายน้ำครับ Hayward Hayward ปั๊ม Hayward Super Two ปั๊มครับมอเตอร์สีทองๆแบบนี้นะครับ มีอยู่ สองสาม รุ่นด้วยกันรุ่นที่มาตรฐานที่สุด High Performance ที่สุดของ Hayward ครับที่ตีตลาดอยู่ทั่วโลกนะครับ คงจะหนีไม่พ้น Hayward Super Two ครับ Hayward Super Two ต่างจาก Super Pump ตะกร้าครับข้อที่หนึ่งก็คือตะกร้าเป็นแบบกลมๆแบบอย่างนี้ นะครับ flow rate สูงกว่าครับนะ ตัวนี้คือแรงม้าเท่ากันแต่สามารถทำ flow rate ได้สูงกว่าราคาสูงกว่า จึงเป็นรุ่นที่ High Performance ถ้าพูดถึง Hayward ครับต้องเป็น Hayward Super Two แล้วให้ซื้อ Hayward Super Two ต้องซื้อที่ไหน ถึงจะ น่าซื้อน่าใช้แล้วก็น่าเลือกซื้อมากที่สุด นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อที่ WinwinPool นะครับเท่านั้นถึงจะได้รับสินค้าและบริการ ได้ดีที่สุด เรามีประสบการณ์ที่ยาวนานมากกว่าครับเรารู้จักข้อดีข้อด้อย ในทุกเรื่องนะครับ ในการติดตั้งครับเราสามารถให้ความรู้กับลูกค้า ได้มากที่สุด นะครับเวลาที่เกิดการชำรุดเสียหายครับเรามี service เรามีบริการหลังการขายด้วยทีมงานทีมช่างของ WinWinPool เรา ไม่ได้ไป จ้างวานช่างจากที่ไหน มีหลายคนที่ขายตัดราคาในหน้าเว็บไซต์ ใน Shopee Lazada ก็ดี นะครับขายราคาที่ถูกมากๆเพื่อที่จะตัดราคานะครับ แน่นอนครับลูกค้าทั่วประเทศไม่ได้ผิดนะครับ ใครก็ชอบราคาถูกแต่ว่าวันนี้ผมอยากให้ความรู้นิดนึงครับการซื้อของที่ราคาแพงแบบนี้ครับเราไม่ได้ซื้อแล้วทิ้งเลยนะครับ ผมมั่นใจว่าเราสามารถลูกค้าดูแลลูกค้าของเราได้ดีกว่าคนอื่น บางทีผมก็ไม่อยากอนุญาตให้ลูกค้าไปซื้อ กับคนที่เขาไม่ได้รับผิดชอบนะครับ ผมมั่นใจว่าผมดูแลลูกค้าของผมได้ดีกว่า นะครับ ปัญหาอื่นๆถ้าเกี่ยวกับการบริการหรืออะไรแจ้งให้ผมได้ทราบนะครับแต่โดยนโยบายแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลลูกค้าได้เร็วที่สุดได้ดีที่สุด นั่นคือปรัชญาที่ผมใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะปั๊ม Hayward Super Two หรือปั๊มโมเดลไหนครับ เลือกซื้อที่ WinWinPool ผมการันตีว่า นะครับได้รับการบริการที่ดีที่สุดแน่นอน ผมมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อสินค้าตัวปั๊มนะ Hayward Super Two กับเรา นะครับหรือตัวอื่น เราจะ ลดราคาอะไรนะครับลดราคาอะไรให้พิเศษกว่าคนอื่นนะครับ ถ้าใครที่ฟังวิดีโอนี้อยู่ครับอย่าลืมติดต่อประสานงานกับฝ่ายขายทุกครั้ง ว่าเวลาที่จะซื้ออะไหล่ Hayward แจ้งทีมงานฝ่ายขายเลยว่า นะครับ ส่วนลดพิเศษกรณีที่เป็นลูกค้าที่ซื้อปั๊มกับเราในเรื่องของอะไหล่ นะครับแน่นอนมันไม่ได้พังในปีเดียวเพราะมันเป็นปั๊มที่ High Performance แล้วประกันหนึ่งปีก็จริงแต่มันใช้ได้ยาวๆครับปั๊มพวกนี้ นะครับแต่เมื่อไหร่ที่อะไหล่พังครับ เวลาที่เราจะเรียกซื้อต้องกลับมาซื้อที่เราเพราะผมจะให้ราคาพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอนเพราะเป็นลูกค้าคนสำคัญนั่นคือส่วนที่สองที่เราจะได้รับได้รับข้อที่หนึ่งได้รับการบริการที่ดีกว่า ข้อที่สองได้รับในการซื้อ อะไหล่ในราคาที่ถูกกว่าคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้าที่ซื้อปั๊มจากเรา นั่นคือความสุดยอดครับต่อเนื่องครับนอกจากนั้นเรายังมีความรู้นะครับหรือลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาอะไรในการใช้งานสระว่ายน้ำ นอกเหนือจากการใช้ปั๊มครับก็ ติดต่อกับทีมงานของเราได้เลยผมวิชาและทีมงาน WinWinPool ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ซื้อปั๊ม Hayward Super Two ต้อง ที่ WinWinPool เท่านั้น เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับมีเคล็ดลับดีๆแล้วก็เรื่องราวต่างๆมาฝากเช่นเคยสวัสดีครับ